กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์ศูนย์หกสาม ครั้งที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ ยี่สิบสาม ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ ratanaṃ pūjemi, ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi mo sotthi me sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บท บทที่เจ็ด Buddhaṃ name ratanattayasarīvaracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke ca loke kadāci care ca cirena ca pātubhūtapaṃ.
คัมภีระนานะวิสยังอติทุตถัง วิญญูหิปันธิตะชะเนหิ วิญญูชารูปังโลกัมหิเกหิจิ กทัจจุปัลลัพพนียังเกสัจฉิ สุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะวิสุ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังนะมาสิสุทธปา สาธาทานัง ปุญญัตถิกานมะสมุตตมะ ปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุ ปะ ปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยา ยุปปนิสส ยัตถังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสปสามนียัง ปานีหิจา ปานีหิจาปิสรนังคมะนี ยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รันติงทิวัง คเนคณะเนสุนามัสสมนา ปูเชมิจาปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตัฏฐานุปาริจ จริยาสทารตาจาปุณเนนะอัฏฐ สุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุเยส โยเยทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตตรยาตราภิสมะโย นิตโยสุพุชชัง ตัสโสปนิสยจายายะอธรรมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่แปด โยจักขุมา โมมหลาปะกัตโทสามังพระพุทโธสุคัตโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจายันโต ปาเทปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาถังจะ วินายกัจจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะวัสสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขัง นิ ยานิโกธัมมะทะรัสสะสารี ทาสาตาวโหสันตกโรสุจินโนธัมมะวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทาลัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยนุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสทาสเตชาสันโตสยังสันติชิ นิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะทั อุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเนเตทินะ นะโมมหาสังคัสสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตถัสสะ รัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะสัสสะ วัตถุยัสสะปินะโมกาลัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัต สุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิ โหมิเตชวา บทที่สิบ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสานายะภิกขุสังฆจยานุนะ อัฏฐโขตถาอัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายนานังเทวนังเอตตะโหสิอาจัง โขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวาเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาเตหิเทวตาเยภุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสานายะภิกขุสังฆจยานุนะมยังปีเยภิกขวาภควาเตนุปสังกเมยามะอุปังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกภาษาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโสสมิชิตังวาพหัง ภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุตวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปาตุระ ปะปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังภาสิเอกมันตังอันทักสุเอกมันตังทิทา โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังภาสิมหาสมโยปวินัสมิเทวกยาสมคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิทังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังภาสิตัตรักภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุอุชุ กะมะกังสุสารถีวันนิตานิคหิตวาอินทรียานิรักขันติปันติตาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังภาสิ เจตวา คีลังเจตวาปริคังอินทาคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวาสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติอัฏฐโข เทวตา ภควโต สันติเก อิมัง คาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณัง คตาเสนะ เต คามิสสันติ อปยาภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายัง ปาริปูเรนสันตีติ อถาโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยนะ ภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเยเทวตาเยสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังสัน ทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อติตมัทธนัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคมัตถัฏฐานัง อะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหัง อัตตระหิ เอตระหิ อจิกิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนะ สิกาโรสา ภาสิสามิติ เอวัมพันติติโขเตภิกขุ ภควโตปัจจโสสุภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุษกัสสามิ ยถภูมาทัตตสิตาเยสิตาคิริคัมพลัง ปัญหาต ปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวรลินาโม โลมหังพะโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนะมะลาวินา พิญโยปัจจวัสเตยตวาวานีกปิลวัตเวตโตอมันตยิสตาสาวเกสารเนรเตเทวกยาภิญญตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปมะกรุงสุทวาพุทธศาสนาเอ เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานามัทสนานังอเปเกสตมัทธขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันทมัทธขุงทิชาสภาภุกาหุงตัจจาสพังอภิญญะววิคิตวานัจกุมาตโตอมตยิสตาสาวเกสารเนรเต เทวกยาภิญญตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คีราหิปนุปุปโส ตัสสะสหัสสายขา ภูมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสีมติงวนัง ชสาหัสสาเหมวตายขานาติวนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสีมติงวนัง โม สาตาคิลาติสหัสสายขานาติวนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสีมติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายขานาติวนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสีมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานาติวนิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสีมติงวนังภุมพิโรราชาไคโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคนังปริ ปยิรูปสาสติภุมพิโรราชาไคโกโสภคาสีมติงวนังปุริมัจจทิสังราชาปทัตตาระโขปสาสติคันธานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามพลาอิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสีมติงวนัง ทักขิณจัตทิสังราชาวิรุโหตปัสสาติกุมภนังทิปติมหาราชายสสิโสปุตติตัสสะภาโวอินทานามามะพลายที่มันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสีมิติงวนัง ปัจจิ มัจ จาทิสังราชาวิรูปโขปสาติคานังนาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทานามามะพลายที่มันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสีมิติงวนัง อุตรัจจทิสังราชากุเวโรตปสาสิยานาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามะพลายที่มันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสีมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตาระโคทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอันทสุวะเนกปิลวัฏเวเตสังมายามิโนสุทธาอาคูวัจจานิกาสุทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทนาโมกมัสเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัจโยจะเทวสุโตจมาตลีจิตตสิโนจกันทโพนะโรราชาชโนสโก อาคูปัจจสิขาเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาลสหราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกนังสีมติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสลาสหตชกาลัมพะลัสสตระอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวันโนมหานาโคโสภคาสีมติงวนัง เยนาคาระ เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตราจิตราสุปนาอิติเตสังนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนัตโตเขมมะกาสีพุทโธสนาหิวจหิอุปหยันตรานาคาสุปนาสนังมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิ มันโตยสัสสิโนกาลกัญชามามิสมาอิสราคูคานะเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทมุนีจิ นะมุจีสหสตัจจะภริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังราหุปตปกาขมุงสมโยธานิปันตเตภิกขุนังเสมิติงวนัง โอปาจเทวาปฐวีจะเทโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยัสสสาสหเมตตากรุณากยิกาตอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะเตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังเวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปริคิตานักขตานิปุริขตวาอาคูมันทวะลาหกา วาวาสูนังวาสโวเสโทโสภคะปรินทโท ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะเตวนิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุมิคุนังสิมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลามัคขิสีคาราริวะอริสกาจาโรชาจะอุมาบุพพสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะติวนิโนทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนา อภิกามุงภิกขุนังสีมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคีทาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนติวานิโนทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมิคุนังสิมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะหาปาโมกขามิสกาอาจายะสัสสิโนทะ นายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวิสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนติวนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสีมิติงวนัง เขมิตาเขมิยาตุสตายามากันทกา จะยสัสสิโนลัมพติกาลามาเสถาโชตินามาจาสวานิมานารติโนอาคูถาคูปรินิมิตาทัตเทเททัสถากายาสเพนะนติวนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนนติวนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสติสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวังทักเขโมคะคาตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปารมัตโตจาปุตตาทิอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคะสมิติงมนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติตติอุปปโนชิติมันโทวิสมากโยยะสัสโสทัสเสถะอิสราคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัจจะมัชฌโตอาคาปะหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภินกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาราเสนาภินกัมมิปัสสะกันนัสสะมันทิยังเอถาพันธถาราเคนะพันธมัต ราเคนะพันธมัตถโวสมันตาปาริสาปาริวาเรทะมาโวจามุตถิโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังเปสยิปานินาตระมหาปา ตระหาตระมาหัจจะสรังกตวาเถระวัง ยะถา ปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตจัสสพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมาตโตอมติสถาสาวเกสารเนเรเต มาราเสนาอภินกา อภินกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธศาสนาวีตระเคหิปกามุงเนสังโลมิมปิอิทยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสโนโมทันติสุสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ